Hello kids, how are you doing? I hope you are doing well. I'm here today to give you some online lesson so you can study while you are at home. The topic today is about คำคล้องจอง ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน Teacher ก็มีเพลงสนุกๆมาให้ Student ฟัง เราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
มาทำไมอายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา คำคล้องจองนั่นนาไม่ยากมีหกอย่างนี้เด็กๆทั้งหลายจงจำขึ้นใจพยางค์เดียวใสไฟไหม้ไหนใครและอันต่อไป คือสองพยางค์ลมลุกคลุกคลานดีสีตีเป่า สามพยางค์ให้เข้าใจนี่ไงเล่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม แล้วยังมีสี่พยางค์ดังนี้จำได้ไหมเรือล่มในหนองทองจะไปไหนฉันเป็นคนไทยจิตใจงดงามมาโอ้ยในคำขวัญและสุภาษิต คติเตือนใจปริศนาคำทายอย่างเช่นความรู้คู่คุณธรรม และคำสัมผัสในบทร้อยกรองดังที่กล่าวมาทั้งหลาย หนูหนูจงจำให้ดีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง มาทำไมอายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา คำคล้องจองนั่นนาไม่ยากมีหกอย่างนี้เด็กๆทั้งหลายจงจำขึ้นใจ พยางค์เดียวใสไฟไหม้ไหนใครและอันต่อไป คือสองพยางค์ลมลุกคลุกคลานดีสีตีเป่า สามพยางค์ให้เข้าใจนี่ไงเล่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมแล้วยังมีสี่พย งดังนี้จำได้ไหมเรือล่มในหนองทองจะไปไหนฉันเป็นคนไทยจิตใจงดงามอาโอยในคำขวัญและสุภาษิตคติเตือนใจปริศนาคำไทยอย่างเช่นความรู้ผู้คุณธรรม และคำสัมผัสในบทร้อยกรองดังที่กล่าวมาทั้งหลายหนูหนูจงจำให้ดีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง
เพลงที่เด็กๆได้ฟังกันมาเมื่อสักครู่นี้ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า เอะ เพลงเมื่อกี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพลงเมื่อกี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำคล้องจอง คำคล้องจองเป็นคำที่ประสมสระเดียวกัน ถ้าคำนั้นมีตัวสะกดต้องอยู่ในสระและมาตราตัวสะกดเดียวกัน คำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองหนึ่งพยางค์กันนะคะ คำที่ประสมสระเดียวกัน เช่น ปู หนู ดู หมู หู ค่ะ ต่อมาเป็นตัวอย่างคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ที่ประสมสระและตัวสะกดเดียวกันค่ะ วาด ราด หาด ถาด พาด คำทุกคำนี้ประสมด้วยสระเดียวกัน ซึ่งก็คือสระอา และมีตัวสะกดเดียวกัน ก็คือตัวสะกดในมาตราแม่กดค่ะ ต่อมาเป็นคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ คำคล้องจองสองพยางค์คือ กลุ่มคำที่มีสองพยางค์ พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรก มีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรก เช่น สีแดง แกงส้ม ดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันนะคะ ล้มลง กรงนก ตัวอย่างต่อมา ยกของ ลองทำ และมาดูตัวอย่างสุดท้ายกันเลยนะคะ ลำคลอง กลองยาว หลังจากที่เรารู้จักคำคล้องจองหรือคำสัมผัสแล้ว เด็กๆมาลองคิดกันดูสิคะว่าคำคล้องจองของคำต่อไปนี้ ควรจะเป็นคำอะไรดี คำที่หนึ่ง เสื้อผ้า คำที่สอง พัดลม สรุปนะคะ คำคล้องจองคือคำที่ประสมสระเดียวกัน ถ้าคำนั้นมีตัวสะกด ต้องอยู่ในสระและมาตราตัวสะกดเดียวกัน คำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัสค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกัน เราไปดูวิดีโอเสริมความรู้เรื่องคำคล้องจองกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำคล้องจองกัน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคำคล้องจองคืออะไร ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาเลยค่ะ คำคล้องจองคือคำที่ประสมสระเดียวกัน ถ้าคำนั้นมีตัวสะกด ตัวสะกดต้องอยู่ในสระ และมาตราตัวสะกดเดียวกัน คำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส ซึ่งมีทั้งคำคล้องจองหนึ่งพยางค์และคำคล้องจองสองพยางค์ เรามาดูคำคล้องจองหนึ่งพยางค์กันก่อนนะคะ ปู หนู หมู ดู หู กิน ดิน บิน หิน ถิ่น เที่ยว เกี่ยว เบี้ยว เขี้ยว เลี้ยว จบ กบ พบ รบ อบ ขาด วาด ถาด พาด ราด คราวนี้เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันบ้างนะคะ เช่น นกน้อย ลอยล่อง ช้างใหญ่ ในป่า ไร้ทุกข์ สุขใจ พืชผัก ฟักทอง ของสวน ชวนกิน กำลังสนุกเลย เวลาก็หมดเสียแล้ว ไว้คราวหน้าเรามาสนุกกับภาษาไทยกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องคำคล้องจองกันเสร็จไปแล้วนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ คำชี้แจง เขียนคำคล้องจองของคำต่อไปนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำได้ไหมเอ่ย I hope you enjoy the lesson and don't forget to review it. Keep safe and take care. Bye bye ค่ะ.